โยม โยมปูอาสนะ ให้หลวงพี่เพชร นี่นะ ชั้นกลาง
สมาจรุตาสุปฏิสัมปติกตัญชลีสุวรายาจาตา สุตาสัตตาพระตาทิตาเอเตสุตมังพุทธังสิมังค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังธัมโม ทุรัง มโยติ ตังธัมโมทุรัง มโย ธรรมของคนดี คนชั่วรู้ได้ยาก ทุกทุกทุกรอยทุกบาททุกก้าวบาท หากเสียระยะอันยาวไกล ด้วยสะสมพุทธบารมีก่อนจะได้บรรลุ ถึงฝั่งนิพพาน จากการเวียนว่ายตายเกิด ก็ยังมีให้เสียเวียนให้ ให้ ให้ เห็นตามรู้ตามและทำตาม ถึงแม้พุทธพจน์ที่มีมากมายตามแต่ยัง พระกรุณาที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ทำให้ผู้เห็นชอบตั้งมั่น ในสัมมาทิฏฐิก้าวเดินตามอริยะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทุกคนล้วนเกิด เป็นพ่อแม่พี่น้อง พ่อเพื่อนมิตรขายและสามีภรรยากัน ทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะ ทุกพระพุทธาที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหตุนี้เองเราจึงมีความรักแล้วเราจะ หลีกหนีความรักไปได้อย่างไร โลกที่มีรักก็เป็นโลกที่ อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแท้จริง ลอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ การได้พบ กับพุทธศาสนานั้นยากนะ การที่เกิดได้เป็นมนุษย์นั้นเป็นการยาก แต่การได้พบกับ เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พบกับพุทธศาสนานั้น เป็นการยากยิ่งกว่า ยากอย่างไร ลองฟังดู ถึงแม้ว่าได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นการยากแต่ได้ เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พบกับพุทธศาสนานั้นเป็นการยาก ยากอย่างไรเอง เมื่อตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว แต่บุคคลผู้นั้น เข้าถึงนรกเสีย สองเมื่อตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว แต่บุคคลผู้นั้น ถึงกำเนิด เดรัจฉานเสีย สามเมื่อตถาคตอุบัติ เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วแต่บุคคลผู้นั้น เข้าถึงเปรต วิสัยเสีย สี่เมื่อตถาคต อุบัติ ขึ้นในโลกนี้แล้วแต่บุคคลผู้นั้น เข้าถึงเพศวิกายผู้มีอายุชั้นใดชั้นหนึ่งเสีย ห้าเมื่อ ตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้วแต่บุคคลผู้นั้น เกิดใน ปัจจัน ชนบทอยู่ใน นิรักษ ทวีปจีนประเทศจีน ถิ่นที่ไม่เจริญ หกเมื่อตถาคต อุบัติ เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วแต่บุคคลผู้นั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริต ว่าบุญนรกสวรรค์และนิพพานไม่มี เจ็ดเมื่อตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว แต่บุคคลผู้นั้นกลับถึง เป็นผู้เป็นคนบ้าใบ้หูหนวก แต่เมื่อตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว พระตถาคตไม่ได้แสดง ธรรม ไม่ได้ขวนขวายไม่ได้ประกาศ สัจธรรม การที่พระพุทธเจ้า มนุษย์เกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว เรามาดูก่อนว่ามนุษย์เรา เกิดขึ้นมาแล้วได้เป็นมนุษย์แล้วแต่ เกิดมาได้พบกับพุทธศาสนานั้น ท่านเปรียบอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษโยนทุ่นห่วง ตาเดียว ลงในมหาสมุทร ทุ่นห่วงนั้นถูกลม ทางทิศตะวันตกพัดไปทางทิศตะวันตก ถูกลมทางทิศตะวันออก พัดไปทางทิศใต้ถูกลม ทางทิศใต้ พัดไปทางทิศเหนือ ร้อยปีจะมีเต่าตาบอดตัว จมอยู่ในมหาสมุทรนั้น ร้อยปีจะโผล่ผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญ ข้อนั้นเป็นไฉน เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้า กับต้นห่วงตาเดียว ภิกษุเหล่านั้นทูลว่าเป็นไปไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าจะเป็นไปได้บางครั้งบางคราว ก็เป็นเวลาล่วง ระยะยาวทีเดียว พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เต่าตาบอดตัวนั้น จะพึงเอาคอ สวมเข้ากับต้นตา ห่วงตาเดียวนั้นยังจะเร็วกว่า ที่คนพาล ที่เข้าสู่ที่สันนิบาตเรา ที่ใจที่เกี่ยว ก็เป็นมนุษย์แบบของคน ติดตามพุทธเอง พุทธที่อยู่ปฏิบัติ การสอนของพระ สิ่งต้องท่านของวัดว่า พระพุทธศาสนาใจมา อย่างที่เกิด เกี่ยวเกี่ยวที่ เรา หน่อยที่ที่ตกที่หนักเราเป็นสาวก ที่โลกไว้ที่เรา ก็มองตามไปได้ เราที่โลกเรา บางคนเกิดมาแล้วมีวิธีเกิดของเราตาบอดที่ว่าอะไร เรื่องตรงนี้โอกาสที่ได้วัดว่าเราจับ ใจที่ พอสมควรเสียเวลา